You have defeated an enemy.
Luck be with me.
You have defeated an enemy.
One. Here we go.
Double.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Florentino Solo rank องุ่นหกสิบกว่าดาวนะ ดาวผมลดลงไปแบบหกเจ็ดตาติดเลยนะครับ แบบแพ้ตลอดเลย แต่ตานี้ฟอเรนหลุดผมขอดาวคืนหน่อยแล้วกัน รอเวลสองนะครับ ดูเชิงนะ ลำเลยครับ เขาเวลหนึ่งอยู่นะ flicker ไปงัดแล้วปาดอกแล้วนะ มาเดไม่กลับ ตายไปเลย เอานกไปนะครับ เอาแบบกดเลนเขาไม่ได้นะ ตัวได้เปรียบแล้วก็ต้องกดให้แบบถึงที่สุดนะครับ ข้างบนเหมือนจะสู้นะ ตัด creep เขาไปนะครับ creep ป่าเขาอะ creep wave ผมมาแล้วนะ ไปเคลียร์นะครับ
Ladies here that need saving?
ล็อกซี่ไปกลางนะครับ เคลียร์ไปเลยนะ ให้ creep เข้าป้อมแล้วแบบให้ป้อมตี creep เขาตายนะ ดักต่อนะครับ นี่นี่นี่นิดหน่อยๆก็เอานะ รอเข้าหลังนะครับ อุ้ย โอ้โห เข้ามาทำอะไรเนี่ย พลาดครับพลาด วอร์มวอร์มครับ ตัวแรกวอร์มวอร์ม โอซิลยังเข้าไปอีก ไม่เป็นไรครับ ตั้งกระบวนเกมใหม่นะ
Fairest lady, thy lips are like, uh, whatever, I'll finish this later.
ใจเย็นนะครับ ระวังเขาดึงเข้าป้อมนะ อย่าไปอยู่ใกล้ป้อมเขามากนะครับ เขาดึงแบบเข้าป้อมเราตายได้เลยนะ เฮ้ย โอ้โห แม่นติโดนผมนะ ผมบอกเลย เฮ้ยได้นะครับ โอ้ยลำพลาดลำพลาดจัด ได้อยู่ปะเนี่ย โอ้โหเขาฟิกไปว่ะ เอ้ยได้อยู่แหละลิกเตอร์สวย บนน่าจะแตกนะ ดูทรงละ ดูจากทรงพัฒนะโคสินศกละ
Any ladies here that need saving?
สลับเลนเลยนะครับ เฮ้ยเอาได้นะ โอ้นิดเดียว มาดิสองหนึ่งก็ได้นะ ดอกไม่มานะครับใจเย็นนะ น่าจะได้นะลิกเตอร์ สวย ไปเคลียร์กลางต่อนะครับ เผื่อเขาลงมานะดักก่อนก็ได้นะครับ เอ้ย ต้องรีบไปแล้ว เพื่อนผมโดนละ
They haven't invented them yet.
ได้ปะเนี่ย โอ้เขาแข็งนะ ถอยมานะครับ ไม่ต้องฝืนนะ หาช็อตนะครับ หาช็อตเข้านะ อุ้ย โอ้โหอิลูเมีย โอ้ทำผมเสียจังหวะ ได้นะครับเนี่ย เขาจับแล้วด้วย โอ้โห ดอกไม่โดนอีกแล้ว ตอนนี้เป็นอะไรวะเนี่ย มังกรเล็กนะ
Any ladies here that need saving?
โอ้โห อันติแรงเหมือนกันนะเนี่ย อิลูเมีย รอล็อกซี่เข้ามานะครับ ดักได้นะ อุ้ย ได้เนี่ย อันติไปเลยนะครับ ไม่ให้เขาจับ โอ้โห กดไม่ติดนะ ถ้าสองงั้นตายไปแล้ว ใจเย็นนะครับ เขาน่าจะหิวคลิปนะ ผมมีแข่งด้วย มาดิ แข่งครับ กลับเลยนะ โอ้โห กลับได้ไหมเนี่ย ไม่รอดว่ะ โอ้โห ผมยังจะเดินไปโดนอีก แค่คลิปไปนะครับ อย่าไปแหลมนะ มาผมตั้งใจเล่นละ เดี๋ยวจะแพ้เอานะ
Spend some time
ทำเป็นเล่นไป
Step first.
Later.
เคลียร์ไปนะครับ
Thy lips
ล็อกซี่ไปแบบไปไล่ลิกเตอร์ผมนะ
Whatever, I'll finish this later.
เฮ้ยช็อตนี้เอาเทลได้นะ อันตีไปแล้วครับ โอ้โหเก็บดอกไม่โดนชิบหายละอุ้ยยังได้อยู่สวย หนีแล้วไปแล้วจ้า ใจเย็นนะครับ ทีมผมทะเลาะกันเรื่องซิลเนี่ย สวยอยู่ซิลเริ่มกลับมาละ
Lower folks.
ได้เนี่ย มันตีไปเลยครับอย่าไปงก เฮ้ยเทลต่อได้นะ โอ้โหไม่โดนหรอ ปล่อยไปครับ อุ้ยดึงโดนผมด้วย ชิบหายละ โอ้ดีนะเทลไม่มายิงอ่ะโอ้แกงฟิกโลบอีก ตานี้มันอะไรกันครับเนี่ย ตายดิสวย โอ้ตานี้โดนแบบโดนขัดอย่างเดียวเลยอะ ได้รอนะครับถ้าเทลไม่กลับเขาโดนนะ เขากลับแล้วนะ อลูเมียแทนก็ได้ครับ สวยแตกหนึ่ง เฮ้ยอย่าทำเพื่อนผม เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่กลับด้วยนะมาเคลียร์คลิปด้วย ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเขาดึงไปตายได้เลยนะครับ เฮ้ยเทลอยู่บนนะครับดักได้นะ อันตีไปเลยนะครับเดี๋ยวโดนจับนะ โอ้โหถอยนะครับเทลยิงฟรีไม่ดีนะ กลับเลยนะครับ ไปเติมเลือดให้พร้อมนะ
Defeated.
ตายหนึ่ง ตายสอง เก็บหมด
Your team has destroyed a tower.
ได้นะครับอ้อยเขาไม่ไหวกับผมแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ได้เนี่ย โหโดนจับ โอ้ผมอันติแล้วเขาจับพอดีเลยเลยโดนค้างอยู่งั้นนะ กันไว้นะครับอย่าให้เขามานะ เดี๋ยวเพื่อนผมจะซวยเอา
Time with lower folks.
กลับเลยนะครับ อุ้ยโอ้โหโดนกัดขัดกลับอีกขัดทุกอย่าง เอ้ยเอาได้นะช็อตเนี้ย โอ้ยได้ไหมเนี่ย โอ้ย ulti ไม่โดนเอาเทลแล้วกัน มาดิ แทงสวยแตกหนึ่ง เทลตายเขาก็แบบแพ้แล้วแพ้ไปครึ่งเกมแล้วนะ โอ้โหลูเมียอีกแล้ว โอ้โหยังจะมาอีก
Whatever, I'll finish this later.
ไปล็อกซี่ไปบนนะ โอ้โหแก๊กดักดูดด้วย แก๊กดักดูด
I'd wear a fedora if they hadn't invented them yet.
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ เพื่อนจะเอา dark กันนะครับ แล้วแบบติด buff ไอ้นี่อยู่แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อูเทลฟรีโอ้โหผมโดนดึง มาตอนไหนเนี่ย ป่าเขาตายนะครับเอา dark ได้นะ ดันบนให้เขาไปเคลียร์นะครับ เซตเคลียร์ไว้นะ ไม่ได้เนี่ย โอ้โหยังแข็งอีก โอ้โหตายว่ะ ซื้อเคลียร์ไม่ได้นะครับเงินไม่มี โอ้โหไม่น่ารอด โอ้โหเขาทำสวยว่ะ เฮ้ยแต่ทีมผมก็เอาอยู่เอาดิไบโอฟรีอ่ะ ไปเคลียร์บนไว้นะครับให้เขาแบบไปกันนะ โอ้ซิลผมโดนนะ ดูทรงแล้วไม่น่ารอด
Such a bother.
ช็อตนี้ไม่ดีแล้วครับ ก็เกิดผมไม่มีนะซื้อเคียวมาเลยแล้วกัน ต้องเข้าแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยลำหมดลำหมดมาดิ โอ้ยโอ้ยยังได้เป็นหนึ่งว่ะ ถือว่าสวย น่าจะไม่จบนะ สวนได้นะครับ เคลียร์เลนไปเรื่อยๆนะครับ
Dance begin.
อย่าให้ทีมเขาแบบได้เล่นเยอะนะ
I'd wear a fedora if they hadn't invented them yet. Step first,
เฮ้ยผมเอาผมไหวนะ มาดิ โอ้เขาไปแล้วว่ะ ผมหนึ่งหนึ่งได้ทุกตัวเลยนะตอนเนี้ย รอนะครับ รอจังหวะนะ เวโอผมโดนไล่วะ เฮ้ยซิว
Like, um,
เฮ้ยได้นะโอ้ยดอกไม่โดนอีกแล้ว ตีสด ตีสดงดแง่เชื้อ ได้แก๊กต่อ โอ้ยโหยังจะขาดอีก
ได้นะหมดคือ
ตายสอง
จบเลย
จบได้นะ
มันจะตัดคลิปออก
ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้ป้อมนะครับ จบไม่ได้ยังไงก็ได้ในนะ ได้ป้อมไหนนะ
เดี๋ยวมัน
คลิปหมดพอดีเลย
จบเลยจบเลยมันจบคนเดียว คลิปเข้านะคลิปนี้
เว้ยเขาจะมาเคลียร์คลิป ตายไปดิ
อืม
รอนะครับ เกิดมาดิ
เข้าป้อมคลิป
อันติ สายไหลหมด มาดิ
ตัวเดียว
จบเลยแล้วกัน เอ็ม วี พี ต้องมาแล้วครับ ช็อตนี้ นี่เป็นไง เอ็ม วี พี ไปดิ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ